เอาเงินเข้าบ้านทำง่ายๆด้วยตัวเองดึงดูดโชคลาภอยู่แล้วรวยสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ Like สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับก่อนรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงกัลยาณมิตรทุกท่านครับคนรวยเขาทำอะไรกันเป็นคำถามเพื่อค้นหาวิธีคิดและการกระทำที่แตกต่างของคนรวยที่ทำให้พวกเขารวยในเมื่อคนรวยทำได้คนทั่วๆไปอย่างเราก็สามารถสำเร็จได้เช่นกันถึงแม้ว่าพื้นฐานของทุกคนไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่คนรวยหรือคนจนมีเท่ากันนั้นก็คือร่างกายและความคิดเหตุที่ทุกคนอยากรวยเพราะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับการเป็นคนรวยจริงหรือไม่กัลยาณมิตรทุกท่านครับศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์ความเชื่อของชาวจีนที่มีมามากกว่าพันปีศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยได้ให้ความสำคัญกับสิ่งใกล้ตัวอย่างเช่นบ้านที่เราอยู่อาศัยในทุกวันเพราะในเมื่อสิ่งใกล้ตัวดีสังคมก็จะดีตามไปด้วยในวันนี้น้อมนำเสนอแปดหลักฮวงจุ้ยจัดบ้านอย่างไรให้เงินไหลเข้าดึงดูดโชคลาภในชีวิตหากท่านรู้สึกว่าเงินทองในกระเป๋าใช้ไม่คล่องมือเอาเสียเลยลองมาปรับฮวงจุ้ยเพื่อดึงดูดโชคลาภทางการเงินหลายคนอาจไม่รู้ว่าการวางตำแหน่งของบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนั้นสามารถช่วยส่งเสริมโชคลาภในเรื่องเงินทองได้จริงโดยการปรับฮวงจุ้ยของบ้านและห้องครัวของท่านด้วยวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้าวสารฮวงจุ้ยห้องครัวที่ดีจะต้องมีข้าวสารเต็มถังอย่าให้ขาดเชื่อว่าจะทำให้เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยมีกินมีใช้ไม่ติดขัดเงินทองไม่ล่อยหรอเหมือนข้าวสารที่เต็มถังอยู่เสมอ สอง ไข่ไก่เปรียบเสมือนทองคำการวางไข่ไก่แปดฟองใส่ตะกร้าเอาไว้ในห้องครัวเสมือนการวางทองคำไว้ในบ้านจะช่วยส่งเสริมดวงการเงินทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวยมีกินมีใช้ ไม่มีหมด สาม จานทรงกลมสีขาวเสริมโชคลาภ หากสังเกตจะพบว่าตามภัตตาคารใหญ่ๆมักจะใช้จานทรงกลมสีขาว เป็นเพราะจานทรงกลมนั้นเป็นตัวแทนของรากฐานที่อุดมสมบูรณ์นั่นเอง สี่ ตำแหน่งเตาไฟ เตาไฟเป็นตัวแทนโชคลาภของคนในบ้าน จึงต้องตั้งเตาไฟไว้ติดกำแพงที่เป็นผนังทึบ หากตั้งเตาไฟ เตาแก๊สไว้ลอยๆ กลางห้องครัวจะทำให้ขาดพลัง ขาดโชคลาภ การเงินมีปัญหา ห้า ตำแหน่งของห้องครัวอย่างที่บอกไว้ ตำแหน่งของห้องครัวเป็นเสมือนขุมทรัพย์ ดังนั้น ตำแหน่งที่ตั้งของห้องครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ ฮวงจุ้ยห้องครัวที่ดีไม่ควรตั้งอยู่หน้าบ้านหรือกลางบ้าน เพราะจะทำให้เงินทองรั่วไหล โชคลาภอาจถูกคนอื่นเขาแย่งไปได้ หก ใช้สีตามหลักฮวงจุ้ยเพื่อส่งเสริมการเงิน ลองใช้สีที่สื่อถึงธาตุไม้ ธาตุน้ำ และธาตุดิน เช่นสีเขียว สีน้ำตาล สีน้ำเงิน สีดำ สีส้มดิน หรือสีเหลืองอ่อน ตกแต่งพื้นที่ทางการเงิน ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของสีผนัง สีผ้า หรือของตกแต่งเล็กๆน้อยๆ ก็จะช่วยส่งเสริมพลังแห่งความมั่งคั่งให้กับเรา นอกจากนี้สีของธาตุไฟ อย่างเช่น สีแดง สีส้ม สีม่วง สีม่วงแดง หรือสีชมพู ก็จะช่วยกระตุ้นพลังงานทางด้านการเงินได้เช่นกัน เพียงแต่ควรใช้แต่น้อย หรือแค่แต่งแต้มไม่ใช่สีหลักของพื้นที่ เจ็ด ภาพที่เป็นตัวแทนความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ ลองใช้ภาพที่สื่อถึงความมั่งคั่งอย่างที่เราปรารถนา เช่นภาพผู้คนเดินเพลิดเพลินอยู่บนเรือยอชต์ ภาพงานปาร์ตี้ หรือภาพที่สวยงามอยู่บนโต๊ะอาหาร ภาพกองอัญมณีเลอค่า ภาพของบ้านหลังใหญ่ริมน้ำ ลองใช้ภาพเหล่านี้เพื่อดึงดูดความมั่งคั่ง โดยใช้ภาพที่สื่อกับตัวเราได้อย่างชัดเจน เพราะความมั่งคั่งเป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละบุคคล แปด เครื่องรางฮวงจุ้ยเพื่อส่งเสริมการเงิน เช่นตู้ปลาที่จัดถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย หรือเลี้ยงปลาที่ส่งเสริมโชคลาภ เช่น ปลาเงินปลาทอง ปลามังกร ปลาคราฟ หรือตกแต่งบ้านด้วยเหรียญจีนโบราณ มหาจักรพรรดิแจกันความมั่งคั่ง เรือสำเภาจีน พระพุทธรูปแห่งความสุข และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ